น้อมรำลึกถึง HARRY BEAL หน่วยซีลคนแรกในประวัติศาสตร์อเมริกา Navy SEAL น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษแรก ๆ ที่ทุกคนรู้จักด้วยชื่อเสียงเรียงนามมากมาย และการปรากฏตัวในภารกิจสำคัญ สื่อต่างๆ ไปจนถึงการปรากฏตัวในรูปแบบของภาพยนตร์มากมาย แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า ใครคือผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นหน่วยซีลคนแรกในประวัติศาสตร์ ใครคือคนกลุ่มแรกที่สร้างตำนานนี้กันนะ HARRY BEAL เกิดในวันที่ 16 สิงหาคม 1930 และเติบโตขึ้นที่พิตต์เบิร์กรัฐเพนซิลเวเนีย ได้เข้าร่วมกองทัพเรือในช่วงปี 1948 และได้บรรจุเข้าประจำการอยู่บนเรือพิฆาตอัชแชนันโด ก่อนเข้าร่วมทีมชุดนักทำลายใต้น้ำจู่โจมในช่วงปี 1955 โดยในยุคนั้นเรียกได้ว่ามีกำลังพลเพียง 500 นายเท่านั้นที่เข้าร่วมการฝึกระดับสูงที่เรียกได้ว่าเป็นการฝึกสำหรับภารกิจที่โหดหินและอันตรายที่สุดอย่างหนึ่งในกองทัพเรือ และนั่นคือการฝึกการทำลายทุ่นระเบิดใต้น้ำเพื่อเปิดทางให้ทหารสามารถยกพลขึ้นบกได้ โดยมีการนำข้อมูลจากภารกิจการยกพลขึ้นบกที่ชายหาดนอร์มังดี ในปี 1944 ซึ่งในยุคนั้น เรียกได้ว่ากำลังพลมากกว่า 52%บาดเจ็บและเสียชีวิตแทบจะทันทีที่เท้าของพวกเขาแตะพื้นดินของชายหาด โดยหน่วยที่เข้าทำลายทุ่นระเบิดและช่วยเปิดทางให้เรือสำหรับยกพลขึ้นบกนั้น ถูกเรียกชื่อเล่นว่ามนุษย์กบ และอีกชื่อเล่นหนึ่งคือ The Naked Warrior อันเนื่องมาจากเครื่องแบบอันน้อยชิ้น และการปฏิบัติภารกิจทั้งในน้ำและบนบกอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นจริงๆของหน่วยซีล ในเดือนมกราคมปี 1961 ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ได้เปิดโครงการจัดหาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษทางเรือ ประจำชายฝั่งทั้งสองฝั่ง โดยทำการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่เก่งที่สุด 100 คนแรก จากทีมชุดนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่ประจำการอยู่โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการคัดเลือกจะถูกย้ายเข้ามาบรรจุในนามของหน่วยปฏิบัติการสงครามพิเศษทางทะเลในชื่อเรียกว่า The United States Navy Sea, Air and Land Teams หรือ SEAL โดยในยุคนั้นจะมีเพียง2ทีมเท่านั้น คือทีม West และ East และเปลี่ยนมาเป็นชื่อเรียก SEAL Team 1 และ SEAL Team 2 ในเวลาต่อมา HARRY BEAL คือเจ้าหน้าที่คนแรกที่ยกมือและสมัครเข้าหน่วยนี้ทันทีในปี 1962 ซึ่งที่มาของการยกมือคนแรก คือการที่เขาถูกเพื่อนเพื่อนแซวว่าแฮร์รี่ไม่มีกลิ่นพอที่จะสมัครในหน่วยนี้ หลังจากได้ยินรายละเอียดภารกิจของหน่วยหรอก HARRY BEAL อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ซีลเพียงคนเดียวในยุคนั้น แต่นี่คือเหตุผลที่เขาได้รับเลือกว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยซีลคนแรกของประวัติศาสตร์ เพราะว่าเขาคือหนึ่งในชุดผู้ก่อตั้ง SEAL Team 2 เป็นคนแรกที่ผ่านการฝึกตามมาตรฐานของหน่วยก่อนคนอื่นทุกคนในรุ่น แม้กระทั่งได้รับการบรรจุในรายชื่อของผู้สำเร็จการฝึกเป็นคนแรกในสมุดรุ่นของหน่วย Navy SEAL และด้วยการที่เขาบรรจุอยู่ใน SEAL Team 2 ซึ่งนั่นก็คือทีมที่ฝึกและประจำการอยู่ในชายฝั่ง East Coast ที่มีการนับเวลาเรียกได้ว่าเร็วกว่าฝั่ง West Coast ถึง 3 ชั่วโมงอีกด้วย นั่นทำให้เรียกได้ว่าเขาคือเจ้าหน้าที่หน่วย SEALs อย่างเป็นทางการคนแรกในประวัติศาสตร์ของกองทัพสหรัฐจริงๆ โดยทาง HARRY BEAL ได้รับประกาศนียบัตรที่มีชื่อเรียกว่า Plank Holder Plank Holder ซึ่งถือเป็นประกาศนียบัตรที่ทรงคุณค่ามากสำหรับเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือ เพราะนั่นคือเครื่องยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นคือเจ้าหน้าที่คนแรกที่ประจำการในหน่วย ซึ่ง HARRY BEAL ก็ได้รับพร้อมกันกับ Rudolph de Post ผู้ที่ได้รับการบรรจุให้เป็นผู้บังคับบัญชาการหน่วย SEALs คนแรกจากประธานาธิบดี หน่วย SEALs เรียกได้ว่าเป็นหน่วยรบพิเศษที่ถูกก่อตั้งมาเพื่อการรับมือกับสงครามพิเศษในยุคใหม่โดยเฉพาะ ซึ่งในภารกิจการรบครั้งแรกของหน่วย SEALs คือการทำงานร่วมกับหน่วยรบพิเศษ Green Beret ในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการลับทางทะเล รวมถึงได้รับภารกิจหลักให้ต่อสู้เพื่อรับมือกับการรบแบบกองโจร Guerrilla Warfare โดยเฉพาะนอกเหนือจากภารกิจการรบทางหน่วย SEALs ก็ได้เป็นหนึ่งในทีมที่ทำการฝึกกองกำลังพันธมิตรในสงครามเวียดนาม และปฏิบัติภารกิจสำคัญหลายอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำลายเป้าหมาย บุกจับเป้าหมายสำคัญจนกระทั่งได้รับการขนานนามจากข้าศึกว่าเป็นนักรบผู้มีใบหน้าสีเขียว อันเนื่องมาจากลักษณะของสีพรางของใบหน้าที่เนียนไปกับสภาพแวดล้อม และสังหารข้าศึกด้วยความเงียบและรวดเร็ว สร้างความหวาดผวาต่อข้าศึกในยุคนั้นเป็นอย่างมาก HARRY BEAL เกษียณอายุราชการในปี 1968 ในอายุ 38 ปี ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ยาวนานมากถึง 20 ปีในอายุราชการของบิล โดยหลังจากเกษียณ เขาก็ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบและเรียบง่ายที่บ้านเกิดร่วมกับลูกและภรรยาจนกระทั่งเขาได้เสียชีวิตอย่างสงบในวันที่ 27 มกราคม ปี 2021 ที่ผ่านมานี้เอง โดยเทศมนตรีในเมืองเมลส์เวลได้ตั้งชื่อสะพานในเมืองเป็นชื่อของบีน เพื่อน้อมรำลึกถึงวีรกรรมและความกล้าหาญที่บีน เคยทำในสมัยที่รับราชการในคำกล่าวระดับคลาสสิกของเจ้าหน้าที่หน่วย seal นั่นคือการเป็นหน่วย seal ไม่ได้หมายความว่าเขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด หรือตัวใหญ่ที่สุด แต่คือการที่คนหนึ่งคนที่สามารถเผชิญกับทุกปัญหา และต่อสู้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมันไปได้นั่น คือศักยภาพและความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้าหน้าที่หน่วย seal ซึ่งนั่นก็เป็นคำกล่าวที่จริงแท้แน่นอนสำหรับ HARRY BEAL ผู้ที่มีความสูงเพียง 5 ฟุต 152 เซนติเมตร เท่านั้น เขาไม่ใช่คนที่ตัวใหญ่ที่สุด หรือแข็งแกร่งที่สุด แต่ด้วยจิตใจและความแน่วแน่ของเขา ที่ทำให้เขากลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือคนอื่น เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเพียงน้อยนิดที่ได้เข้ามาอยู่ในหนึ่งของจุดสูงสุดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่น้อยคนจะเข้ามาได้ และเขาได้ใช้ทั้งชีวิตของเขา พิสูจน์ความสามารถและศักยภาพในการเผชิญกับทุกปัญหา และก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง ในการปฏิบัติภารกิจที่คนทั่วไปไม่สามารถกระทำได้ และกลายมาเป็นตำนานที่จะถูกสืบสานเจตนารมณ์และวิถีของนักรบต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ